กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูอาจารย์ทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนโรงเรียนเจ้าพระยาวิทยาคมทุกคน ดิฉัน นางสาวชนิชาบุญด่านกลาง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 วันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนของนักเรียนในการกล่าวความรู้สึกที่มีต่อพ่อค่ะ คุณพ่อผู้ก่อเกิดให้กำเนิดเกิดทุกสิ่ง ด้วยรักจากใจจริง ร่วมแบ่งปันสรรใจกาย รักผ่านสร้างดวงจิต แม่ร่วมคิดประดิษฐ์หมาย กำเนิดก่อเกิดกาย ลูกหญิงชายได้สิ่งดี ในทุกๆวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันพ่อแห่งชาติ คำว่าพ่อเป็นคำเรียกสั้นๆ แต่ความหมายของมันนั้น ลึกซึ้งและเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ในวันแรกที่ฉันเกิดมา พ่อของดิฉันดีใจมาก พ่อของดิฉันรอคอยเห็นหน้าฉันเป็นเวลา 9 เดือน ในวินาทีแรกที่ท่านเห็นหน้าดิฉัน ท่านดีใจมาก และเมื่อท่านรู้ว่าดิฉันมีอวัยวะครบ 32 ประการ เป็นเด็กที่สมบูรณ์เหมือนเด็กคนอื่นๆ ท่านก็ดีใจและภูมิใจในตัวดิฉันมาก ท่านคอยอุ้มดูดิฉัน เลี้ยงดูฉัน กล่อมเวลาที่ดิฉันร้อง พ่อของดิฉันเป็นคนตัวใหญ่ พ่อของดิฉันเป็นคนมือใหญ่ ในทุกๆครั้งที่ท่านต้องอุ้มดิฉัน ท่านต้องเบามือของท่านอย่างที่สุด ท่านต้องทนุถนอมฉัน ท่านต้องอุ้มฉันด้วยความเบามากที่สุด ท่านรักดิฉันมาก และในทุกๆครั้งที่เราไปเที่ยวกัน ดิฉันจะเหมือนเป็นเด็กพิเศษค่ะ เป็นเด็กพิเศษยังไง คุณพ่อจะคอยอุ้มดิฉันไว้บนบ่า ดิฉันจะเห็นในทุกๆอย่าง เห็นในทุกๆสิ่งที่เด็กหลายๆคนไม่เห็น เห็นในทุกๆอย่าง เห็นคนนู้นคนนี้ เห็นรอบโลก เพราะว่าพ่อของดิฉันเป็นคนตัวสูง และเมื่อดิฉันโตมา ดิฉันและพ่อไม่เคยมีความคิดที่ตรงกันเลย เราสองคนต่างคนต่างความคิด พ่อคิดอีกอย่าง ฉันคิดอีกอย่าง แต่สิ่งที่เราคิดเหมือนกันก็คือ เรารักกันค่ะ ไม่ว่าดิฉันจะเป็นเด็กดื้อมากขนาดไหน ทำตัวไม่ดีมากเพียงใด พ่อของดิฉันก็พร้อมที่จะให้อภัยดิฉัน แล้วก็พร้อมที่จะจับมือดิฉันเดินไปข้างหน้าอย่างเสมอ ทุกครั้งที่ดิฉันล้ม พ่อของดิฉันไม่เคยซ้ำเติมดิฉันเลย เคยแต่บอกให้ดิฉันลุกขึ้นมาสู้ขึ้นใหม่ ทำใหม่ ทำตัวใหม่ ทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีกว่าวันนี้ มีคนเคยเปรยไว้ว่าคุณครูเปรียบเสมือนเรือจ้าง ที่คอยส่งฝั่งให้นักเรียนไปถึง ฝั่งฝา ส่วนดิฉันคิดว่าคุณพ่อเปรียบเสมือนเชฟ หรือพ่อครัวใหญ่ ที่คอยหาวัตถุดิบดีๆมาปรุงแต่งอาหาร หาสิ่งดีๆมาสร้างสรรค์อาหารให้อาหารนั้นมีรสชาติที่อร่อย มีหน้าตาที่น่ากิน และเมื่อคนอื่นได้รับประทานเข้าไป ก็จะอร่อยอร่อยกับมัน เปรียบเสมือนพ่อ ที่คอยอบรมบ่มนิสัยเราให้เราเป็นคนดี ให้เรามีหน้าที่ที่ดีรู้จักหน้าที่ของตัวเอง ทำให้คนอื่นชื่นชมยินดีในตัวเราไม่ทำให้เป็นที่เดือดร้อนของใคร มีหน้ามีตาในสังคมมีอนาคตที่ดี พ่อของฉันสอนไว้เสมอว่า คนเรา ไม่ได้เกิดวันเดียวโตวันเดียว คนเราทุกคน ต้องรู้จักทดแทนบุญคุณผู้มีพระคุณ ซึ่งดิฉันคิดว่า คุณพ่อนี่แหละค่ะที่เป็นผู้มีพระคุณที่สุดในชีวิตของฉันแล้ว พ่อคอยติดตามฉันทุกๆอย่าง คอยตามฉันในทุกๆเรื่อง คอยดูว่าฉันคิดอะไร คอยดูว่าฉันเป็นอะไร โดยที่ท่านไม่เคยแสดงออกเลยแม้แต่ครั้งเดียวว่าท่านเป็นห่วงดิฉัน ฉันเคยคิดว่าคุณพ่อไม่เคยรักดิฉันเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วท่านรักดิฉันอย่างที่สุดเพียงแต่ท่านไม่เคยแสดงออกมาให้ดิฉันเห็นเลยเท่านั้นเอง คุณพ่อของดิฉันเป็นคนเข้มแข็งมาก มากถึงมากที่สุด ดิฉันคิดว่าคุณพ่อมีบุญคุณมากมายกับเราขนาดนี้แล้ว เรานักเรียนทุกๆคน ควรที่จะรักและดูแลท่าน ควรที่จะเป็นเด็กดีเป็นนักเรียนที่ดี มาโรงเรียนทุกวันตั้งใจเรียนอย่างสม่ำเสมอ และไม่ทำให้ท่านเสียใจ เหมือนที่ดิฉันกำลังทำอยู่ทุกวันนี้ และเพื่อเป็นการแสดงความรักที่มีต่อคุณพ่อ ดิฉันขอให้ทุกคนมากราบคุณพ่อกันไม่ว่าวันนี้หลายๆคนอาจจะมีคุณพ่อหรือไม่มีคุณพ่ออยู่แล้วแต่ท่านก็ยังจะอยู่ในใจเราเสมอใช่ไหมคะ นักเรียนทุกคนกราบคุณพ่อค่ะ
ครับผู้แทนนักเรียนมอบดอกไม้ให้กับคุณพ่อนะครับ กราบ